การลงนามข้อตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ดูเหมือนว่าผู้นำโลกมีความเห็นตรงกันที่จะดำเนินความพยายามเพื่อจำกัดภาวะโลกร้อนให้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ร้ายแรงเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ การบรรลุเป้าหมายดังกล่าวต้องการลดการใช้ถ่านหินซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ก่อให้เกิดมลพิษมากที่สุดโดยเร็ว และหลายปีที่ผ่านมาผู้นำโลกหลายคนก็ให้คำมั่นว่าจะเลิกใช้ถ่านหินเมื่อปี สองพันสิบหก ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐได้กล่าวสุนทรพจน์ประจำปีว่าเราต้องเร่งดำเนินการเปลี่ยนผ่านจากพลังงานเก่าที่สกปรก ขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันของอังกฤษได้ประกาศในการประชุมสุดยอดว่าด้วยสภาพภูมิอากาศที่เมืองกลาสโกว์ก็ได้ส่งสัญญาณการสิ้นสุดของพลังงานถ่านหินและได้วางแผนให้อังกฤษปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งสุดท้าย ขณะที่สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ หรือซึ่งเป็นหน่วยงานที่คาดการณ์แนวโน้มพลังงานมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ปารีสได้เคยระบุไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ว่าความต้องการถ่านหินทั่วโลกได้ถึงจุดสูงสุดเมื่อปี สองพันสิบสาม โดย ไอ อี เอ ระบุว่าจีนซึ่งบริโภคถ่านหินประมาณครึ่งหนึ่งของโลกไม่ใช่แหล่งสำคัญของความต้องการที่สูงอีกต่อไปและนโยบายด้านสภาพอากาศของโลกมีส่วนทำให้ถ่านหินสูญเสียแนวโน้มของความต้องการนี่เป็นท่าทีของผู้นำโลกที่ต้องการลดการใช้ถ่านหินเพื่อคำนึงถึงเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศนะครับแต่สิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้เป็นไปตามนั้นน่าเสียดายที่แผนการรับมือและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง สิบ ปีหลังจากการลงนามในข้อตกลงปารีสความต้องการถ่านหินยังคงเพิ่มขึ้นและไม่มีท่าทีว่าจะถึงจุดสูงสุดนักวิเคราะห์จาก Cicero Center for International Climate Research เนี่ยคุณเกรนปีเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าถ่านหินเปรียบเหมือนกระต่าย Energizer ซึ่งมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีเรื่อยๆปัจจุบันโลกเผาผลาญถ่านหินเนี่ยเกือบสองเท่าของปริมาณถ่านหินเมื่อปี สองพัน และ สี่ เท่าของปริมาณถ่านหินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทุกนาทีของทุกวันมีการขุดถ่านหินขึ้นมาจากพื้นดินถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่สามารถเทใส่ลงไปในสระว่ายน้ำโอลิมปิกได้ถึง เจ็ด สระ นักเศรษฐศาสตร์จากสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศเชื่อว่าปริมาณการใช้ถ่านหินได้ถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่หลังจากปี สองพันยี่สิบ การใช้ถ่านหินได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในปีถัดมา ไอ อี เอ ประเมินการบริโภคถ่านหินต่ำกว่าความเป็นจริงหลายครั้งนะครับ รวมทั้งเคยมีการคาดการณ์ไว้ด้วยว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ปริมาณถ่านหินจะลดลง แต่ปรากฏว่าการใช้ถ่านหินยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการใช้ถ่านหินได้แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มันมีเหตุผลบางประการที่บ่งชัดเจนว่าโลกไม่สามารถเลิกใช้ถ่านหินได้ นั่นคือถ่านหินมีราคาถูกและมีมาก โดยเฉพาะเศรษฐกิจประเทศกำลังพัฒนาอย่างจีน อินเดีย และก็อินโดนีเซีย ก็กำลังแข่งขันกันขยายระบบไฟฟ้าเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น พลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์เติบโตอย่างรวดเร็วเป็นประวัติการณ์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่เร็วพอที่จะตอบสนองต่อความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์อาจมีราคาถูกกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหิน แต่ก็ไม่สามารถใช้พลังงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ศาสตราจารย์ด้านนโยบายเศรษฐกิจจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดคุณเซอร์ดีเตอร์เฮนส์เนี่ยเขาบอกว่าในแง่ของสภาพแวดล้อมนะครับในแง่ของด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ่านหินถือเป็นสิ่งที่อันตรายเลยนะครับมีผลกระทบต่อสภาพอากาศและก็สุขภาพของมนุษย์แต่ในแง่ของเศรษฐกิจแล้วถ่านหินมีราคาถูกมากหาได้ง่ายและก็สามารถเก็บกักตุนได้ง่ายอีกทั้งถ่านหินเนี่ยให้พลังงานความร้อนที่สูงมากด้วยคุณเซอร์ดีเตอร์เฮนส์เขาบอกว่าความต้องการพลังงานโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนโลกต้องการพลังงานทุกอย่างเพิ่มขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียนพลังงานนิวเคลียร์น้ำมันก๊าซถ่านหินมากขึ้นแต่ก็น่าเศร้ามากที่ไม่มีการเปลี่ยนผ่านจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานหมุนเวียนเลยแต่กลับเพิ่มมากขึ้นในทุกทิศทางในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลายครั้งที่ส่งผลต่อระบบพลังงานนะครับมันทำให้ความต้องการใช้ถ่านหินเนี่ยกลับไปได้รับความสนใจมากขึ้นที่เห็นได้ชัดเลยอย่างแรกก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับมาหลังจากมีการล็อกดาวน์และหลังการระบาดนะครับอุตสาหกรรมต่างๆก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาโดยเฉพาะในจีนซึ่งเป็นผู้ใช้ถ่านหินรายใหญ่ที่สุดในโลกแม้ว่าการบริโภคพลังงานจะลดลงชั่วคราวในช่วงที่มีการล็อกดาวน์แต่ก็กลับมาเพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่อีกครั้งนักวิเคราะห์ด้านพลังงานจากบริษัทเดอะลันเตากรุ๊ปในเซี่ยงไฮ้นะครับคุณเดวิดฟิชแมนเนี่ยเขาบอกว่าการฟื้นตัวหลังโควิดของจีนเนี่ยทำให้จีนมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็อุตสาหกรรมหนักเลยนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นโดยการใช้พลังงานที่มากขึ้นก็หมายถึงการใช้ถ่านหินที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วยสถานการณ์วิกฤตโควิดนั้นน่ะทำให้ประเด็นเรื่องสภาพภูมิอากาศถูกลดความสำคัญลงในนโยบายของประเทศจีนแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกอีกเหตุการณ์ที่สำคัญและมีผลต่อเรื่องพลังงานโดยตรงชัดเจนที่สุดก็คือเหตุการณ์การที่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้บรรดารัฐบาลต่างๆประเทศต่างๆเนี่ยกลับมาให้ความสนใจด้านความมั่นคงด้านพลังงานมากกว่าเรื่องสภาพภูมิอากาศเลยนะครับวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นหลังจากการรุกรานยูเครนก็ช่วยส่งเสริมการใช้ถ่านหินทำให้เกิดการใช้ถ่านหินเพื่อผลิตไฟฟ้าแทนแก๊สนั่นเองการให้ความสำคัญกับความมั่นคงด้านพลังงานยังหมายถึงการเพิ่มการผลิตพลังงานภายในประเทศทุกรูปแบบและมักจะหมายถึงการผลิตถ่านหินภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วยเนื่องจากถ่านหินเข้ามามีบทบาทในระบบพลังงานของโลกมากขึ้นในทางการเมืองการที่จะเลิกใช้ถ่านหินและมุ่งเป้าไปที่เรื่องสภาพภูมิอากาศมันก็เปลี่ยนไปเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกาในช่วงหลายปีหลังข้อตกลงปารีสขบวนการด้านสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลประสบความสำเร็จในการรณรงค์กดดันต่อต้านการลงทุนในถ่านหินบรรดาผู้จัดการกองทุนผู้จัดการสินทรัพย์ต่างๆลดการถือหุ้นถ่านหินลงบรรดาธนาคารก็ส่งเสริมที่จะไม่สนับสนุนเงินทุนสำหรับการซื้อขายถ่านหินและบริษัทเหมืองแร่รายใหญ่ก็เลิกทำเหมืองถ่านหินไปนะครับแต่ปัจจุบันแนวโน้มดังกล่าวเปลี่ยนไปกระแสเกี่ยวกับ อี เอส จี กำลังเสื่อมลงในบางพื้นที่ที่ถ่านหินเคยถือเป็นเรื่องต้องห้ามกลับมาเดินเครื่องการผลิตอีกครั้งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารหลายฉบับเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมถ่านหินของสหรัฐและเรียกมันว่าถ่านหินที่สะอาดและสวยงามทำให้รัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบัน ทุ่มเต็มที่กับถ่านหิน แต่ประเทศร่ำรวยส่วนใหญ่กลับลดการบริโภคถ่านหินลง อย่างสหราชอาณาจักรออสเตรียและโปรตุเกสเลิกใช้ถ่านหินโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ แต่การลดลงตรงนี้กลับถูกชดเชยจากการใช้ถ่านหินที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในจีนและอินเดีย แนวโน้มเรื่องของการบริโภคถ่านหินจะเป็นยังไงต่อไป Financial Times ก็บอกว่าแนวโน้มในอนาคตของความต้องการใช้ถ่านหินเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจีนและอินเดีย ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลก อินเดียดึงพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินถึง สามในสี่ แม้จะมีการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับ แม้ว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีต้องการให้ประเทศบรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซมลพิษ แต่สิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างเร่งด่วนก็คือการยกระดับมาตรฐานการครองชีพ เชื่อมโยงประชากรอินเดียที่มีประชากรมากที่สุดในโลกเนี่ยให้เข้าถึงระบบไฟฟ้ามากขึ้น และเปลี่ยนอินเดียให้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเพื่อการแข่งขันกับจีน ประเทศอินเดียมีเหมืองถ่านหินมากกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศ และกำลังสร้างเหมืองเพิ่มเติม รัฐบาลคาดว่าการผลิตถ่านหินในประเทศจะเพิ่มขึ้น หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จนถึงระดับ หนึ่งจุดห้า พันล้านตันภายในปี สองพันสามสิบ มันมีประเด็นที่อาจจะมองเป็นเรื่องตลกร้ายเกิดขึ้นก็ได้นะครับ อ่านดูจากข้อมูลที่เขาระบุเขาบอกว่าเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันทำให้โลกร้อนขึ้น หลายพื้นที่ในโลกมีสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น เมื่อมีสภาพอากาศร้อนขึ้น คนก็ใช้เครื่องปรับอากาศมากขึ้น อย่างเช่นในจีนและอินเดีย ทำให้ความต้องการไฟฟ้าก็จะเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลก็ต้องผลิตระบบไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ทำให้ความต้องการใช้ถ่านหินก็กลับมาเพิ่มมากขึ้น เพื่อผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการในภาวะที่อากาศร้อนนั่นเอง แล้วถ่านหินตัวนั้นพอเราใช้เพิ่มมากขึ้น มันก็ไปส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม มันเป็นวงจรที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับ ในประเทศจีนมีการใช้ไฟฟ้าในเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงโรงงาน ทำให้ความต้องการไฟฟ้าเติบโตอย่างรวดเร็ว เติบโตเร็วกว่าเศรษฐกิจของประเทศเลยนะฮะ เขาบอกว่าในอีก สาม ปีข้างหน้าเนี่ย ไอ อี เอ คาดการณ์ว่าจีนจะต้องเพิ่มปริมาณไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการที่เพิ่มขึ้น การผลิตถ่านหินยังคงเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในพื้นที่ต่างๆ อย่างเช่นมณฑลซานซี ซึ่งเป็นมณฑลที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลอยู่ทางตอนเหนือของจีน มณฑลนี้มีประชากรราว สามสิบสี่ ล้านคน และคิดเป็นหนึ่งในสี่ของการผลิตถ่านหินของจีน และมีส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจของซานซีเนี่ยประมาณร้อยละสามสิบ และก็มีส่วนสร้างงานประมาณ สาม ล้านตำแหน่ง การเพิ่มขึ้นของพลังงานสะอาดช่วยตอบสนองต่อความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น จากความต้องการพลังงานในอาคารในบ้านศูนย์ Data Center ที่กำลังเติบโตมากขึ้น รวมถึงการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ในช่วงไม่นานนี้โรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งใหม่จำนวนมากของจีนเดินเครื่องหลังจากการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นว่าการผลิตไฟฟ้าถ่านหินยังคงมีอยู่ต่อไป เมื่อปีที่แล้วการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินของจีนอยู่ในระดับสูงสุดในรอบเกือบสิบปีเลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่ถกเถียงกันว่าความต้องการใช้พลังงานถ่านหินของทั่วโลกเนี่ยมาถึงจุดสูงสุดหรือยัง เรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปออกมาได้ชัดเจน แต่ที่แน่ๆ ผลกระทบต่อสภาพอากาศนั้นชัดเจนมาก ถ่านหินคิดเป็น สามามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นับตั้งแต่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม การทำเหมืองถ่านหินยังทำให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ นักวิเคราะห์ของ ไอ อี เอ ได้แสดงแบบจำลองให้เห็นว่าการบริโภคถ่านหินจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งแม้จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่เป็นตัวเลขที่ยังไม่เห็นว่าการบริโภคถ่านหินจะลดลงจริงๆนะครับ นักวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์จากแพนมัวลิเบรัมเนี่ยคุณทอมไพรซ์เขาคาดการณ์ว่าการใช้ถ่านหินจะเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ถ่านหินเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังจะตายแต่จะไม่ตายใน ห้าถึงสิบ ปีตามที่หลายคนคาดไว้นะครับ ก็คือมีการคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมถ่านหินอาจจะตายแต่จะไม่ตายแน่ๆใน ห้าถึงสิบ ปีนี้ตามที่หลายคนคาดไว้ คุณเซอร์ดีเตอร์เฮนนะศาสตราจารย์ด้านนโยบายเศรษฐกิจของออกฟอร์ดเขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยเริ่มรู้สึกหวาดกลัวว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ไม่ยั่งยืนแต่พวกเขาไม่พร้อมที่จะยอมรับผลที่ตามมา คุณเซอร์ดีเตอร์เฮนเขาบอกว่าถ่านหินไม่เคยถึงจุดสูงสุดแต่หากเรายังคงใช้ถ่านหินในระดับปัจจุบันต่อไปนั่นถือเป็นหายนะเลยนะครับที่เป็นเรื่องของพลังงานของโลกนะครับเศรษฐกิจที่เติบโตความต้องการใช้พลังงานยังไม่เคยลดลงมีแต่จะเพิ่มขึ้นทำให้พลังงานที่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอย่างถ่านหินกลับมาบริโภคกลับมาใช้กันเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นเรื่องท้าทายต่อเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนี่คือเหตุผลว่าในรายงานฉบับนี้จึงระบุว่าทำไมทั่วโลกถึงยังเลิกใช้ถ่านหินไม่ได้นั่นเอง